โอ้โหแล้ววายเรียงกันอย่างนี้สวยๆงามๆนะครับ 1,400 นะ วาย2ช่องเรียบร้อยเต็มกระดานเต็มจอเต็มแผงเต็มคาราเบลนะฮะ ดูเรื่องกระเบื้องแตกเลยนะดอกนี้ อ่ะโอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับณวันนี้กลับมาเจอกับบังเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Mahjong Ways 2นะฮะก่อนอื่นก่อนที่เข้าไปรับชมรับฟังช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บังก่อนเลยนะครับ เอาวันนี้บังเริ่มต้นมากับทุน 400 นะสำหรับใครที่ทุนน้อยก็สามารถตามกันมาได้นะครับวันนี้บังเล่นตามช่วงเวลาด้วยนะครับช่วงเวลาแนะนำเกมนี้นะ เอาเปิดไปที่ bet 10ก่อนเลยแล้วกันไป10หมุน10ทีนะถ้าดีค่อยขยับ bet นะสำหรับใครที่อยากได้ตารางกลุ่ม VP ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เกมเดียวกันที่เดียวกันลิงก์ใต้คลิปได้เลย มา10หมุน10ที โอเครู้สึกว่านิ่ง นิ่งยาวโอเคมาก่อน มีวายไกลๆไม่ได้ใช้นะ โอเคได้ใช้อยู่ และเรียบร้อยครับเข้าฟรีเป็นเรียบร้อยนะ โอเคได้มา10หมุนมาลุ้นกันว่าในฟรีจะแตกดีหรือเปล่านะวันนี้นะ ดอกแรกไม่มา โอเคมีวายอย่างนี้คำนวณแน่นอนนะ484นะ ก้อนใหญ่ก้อนโตดอกแรกของวันจัดกันมาก่อนเลยนะทุกคนนะ ได้มา499นะครับ อ่ะ เลข6หมุนตอนนี้ สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บังด้วยนะครับอยากให้บังรีวิวเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือมีเทคนิคอะไรอยากให้บังลองนะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะ โอ้โหแล้วคอมโบเริ่มมาคูณ10ได้ใช้อย่างนี้ยาวๆนะเพื่อนนะ จัดไปยาวๆ โอเค ดอกนี้เน้นๆเต็มคาราเบลแน่นอนนะทุกคนได้มา2,025นะฮะ เน้นๆเลยนะสวยๆงามๆนะครับ นี่เข้าฟรีเร็วด้วยนะวันนี้นะ โบเข้าไป สำหรับผู้ที่กำลังมองหาเว็บที่จะเล่นนะบางก็แนะนำเลยนะ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำเทิร์นนะ ที่สำคัญเล่นได้ถอนได้แน่นอน เกมเดียวกันที่เดียวกันลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเค ตอนนี้ในฟรียังคำนวณดีเหมือนเดิมนะฮะ ไป มีโอกาสช่อง3ได้ใช้อย่างนี้ได้ใช้ยาวๆนะ โอ้โห แล้วเรียบร้อยมีวายอย่างนี้ ยังไงต่อ โอเค คูณ10ไป โอ้โห ไม่ได้ใช้นะครับ รอบสุดท้ายทุกคน รอบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด โอเค รอบสุดท้ายของจริงนะทุกคน ไม่ติดนะรอบสุดท้ายนะครับ โอ้โห แต่หมุนฟรีรอบนี้ได้มา 3,000 เลยนะครับ หมุนฟรีเบ็ด10นะทุกคนนะ ได้มา 3,000 ขออย่าเปลี่ยนเบ็ดเลยแล้วกัน เอาเบ็ด40เลยแล้วกันนะ น่าจะไหว 10 ทีโทโบไป สำหรับคนที่อยากได้ตารางย้ำกันอีกทีนะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เกมเดียวกันที่เดียวกันลิงก์ใต้คลิปได้เลย เล่นตามช่วงเวลารับรองไม่ผิดหวังแน่นอน โอ้โห แล้วเรียบร้อย scatter 4 ตัวลงมาแบบไม่ต้องลุ้นนะ รอบนี้ bet 40 นะ มาลุ้นกัน ว่าจะแจกดีเหมือนรอบแรกหรือเปล่านะ โอเค VY มาสวยๆนะครับ โอ้โห แล้วไม่ติดรัวๆ มีวายได้ใช้ มีวาย โอเค โอเค อย่างนี้คำนวณแน่นอนนะ โว้เข้าไป คูณ10ไปเพื่อน ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ก้อนใหญ่ก้อนโตจัดกันมาอีกแล้วนะครับ ได้มา 1,032 นะครับ ไป เลข2หมุน โอ้โห แล้ววายเรียงกันอย่างนี้ สวยๆ งามๆนะครับ 1,400 นะ วาย2ช่อง เรียบร้อย เต็มกระดาน เต็มจอ เต็มแผง เต็มคาราเบลนะฮะ ดูเรื่องกระเบื้องแตกเลยนะดอกนี้ ก็ไหนก็โตจัดกันมาอีกแล้วนะ ได้มา 9,900 นะครับทุกคน รอบท้าย แต่ไม่ท้ายสุด ต้องตีสักหน่อยเพื่อน โอเค ตามสเต็ปนะฮะ รอบท้ายไม่ติดนะ โอเค ไม่เป็นไร ได้มา 11,648 เลยนะครับ โอ้โห เข้าฟรีทีนึงแตกหมื่นเลยนะครับ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้บังก็น่าจะพอใจกันแล้วนะ ได้กำไรมาที่ 15,000 นะครับ เริ่มต้นกับทุน 400 เท่านั้น สำหรับคนที่อยากได้ตารางกลุ่ม VP ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เกมเดียวกันที่เดียวกันลิงก์ใต้คลิปได้เลย สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บังด้วยนะครับ อยากให้บังอยู่เกมไหนก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลย วันนี้บังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ